อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ กินเที่ยวกับตาวันนี้ตาจะพาไปทานโจ๊กฮ่องกงติ่มซำฮาลาลที่เหล่ามาฮาลาลวันนี้ตาสั่งอะไรกันไปบ้างตามมาดูกันเลย
กัน ค่ะ
จะบอกว่าที่นี่ก็คือเปิดตั้งแต่เช้าหกโมงครึ่งเลยนะ แต่ว่าเรามาเกือบจะเที่ยงไปแล้วค่ะ แต่เมนูโจ๊กก็ยังมีให้เราทานนะคะ วันนี้ตาสั่งอะไรไปบ้างมาดูกันเลยค่ะ เมนูแรกนะคะก็คือจะเป็นข้าวไก่แดงฮ่องกงราคาจานนี้
ค่ะ
หกสิบ บาท เมนูนี้เป็นของคุณบางเขานะคะ ก็คือบอกเลยว่ารสชาติอร่อยค่ะทุกคนกำลังดีมากๆแล้วก็จานนี้จะเป็นของตาเองจะเป็นโจ๊กฮ่องกงไก่ราคาอยู่ที่
ค่ะ แล้ว
ห้าสิบ บาท จานบึ้มๆเลยค่ะ แล้วก็คือทุกคนไก่ก้อนตัวนั้นน่ะเขาแบบนุ่มมากๆเลยค่ะทุกคน
คือ
มันเหมือนคล้ายๆกับลูกชิ้น แต่มันจะนุ่มมากส่วนตัวของโจ๊กก็คือนุ่มที่สุด แล้วก็คือตัวนี้จะเป็นชุดติ่มซำค่ะ มีตั้งแต่ชุด สามสิบ สี่สิบ แล้วแต่ทุกคนเลยเลือกทานได้เลยนะคะนี้ก็คือเป็นเซตอาหารเช้าแหละ
วัน
แต่ว่าเรามาสายไปแล้ว แต่ก็คือยังมีเมนูให้ทานเยอะอยู่นะคะใครอยากจะไปลิ้มลองนะคะ
ค่ะ
เมนูที่นี่ก็มีอีกเยอะหลากหลายเลยค่ะ ก็ตามไปได้เลยค่ะร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่เช้าหกโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งนะคะอยู่เส้นถนนกรุงเทพกรีฑาตามไปกันได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ